สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะอุ้มตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมารับรถกันค่ะ ในที่สุดอุ้มก็ได้ Tesla Model Y แล้วนะ หลังจากการรอคอยมาเกือบ หก เดือนเต็ม วันนี้ค่ะมาออกกับทาง A Motor แต่ว่าจะเป็นสีไหนอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยตอนนี้ได้เวลาแล้วใช่ไหมพี่จอย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่จอยนะคะ แนะนำให้อุ้มนิดนึงละกันว่ารับรถเนี่ยอะไรยังไงบ้างกับ Tesla Model Y ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะคะ พี่จอยจะมีเป็น key fob ให้นะคะ สวยๆเลยของเทสลานะคะ
อ่าหน้าตาเหมือนรถเลยเนาะ
ใช่
ค่ะนี่แล้วก็
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคีย์การ์ดนะคะ จะมีให้สองใบล็อกรถ
ค่ะ อ่านี่คือล็อกอ่า
อันนี้คือล็อกรถใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเปิดรถ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ดึงได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวอุ้มขึ้นไปบนรถอ่ะไปดูบนรถต่อไปดูรถต่อ
ค่ะ เชิญค่ะค่ะเบื้องต้นนะคะ
ยังไงบ้างคะพี่
น้องอุ้มก็เหยียบเบรกสตาร์ทรถนะคะแล้วก็วางการ์ดไว้มุมนี้
โอเค ได้ค่ะ
อันนี้คือติดแล้ว พี อาร์ เอ็น ดี คือพร้อมใช้งาน
อืม
ตัวนี้ก็เปิดฝั่งหน้า อันนี้เปิดท้าย
ได้ค่ะ
อันนี้ปลดล็อกรถนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วเมนูหลักเลยก็จะอยู่ตรงนี้ รูปรถ รูปรถเขาก็จะขึ้นให้เราเลือก control เปิดไฟ ปรับกระจกมองข้าง
อืม
ปรับพวงมาลัย
ค่ะทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย
นะคะ ใช่ อยู่ตรงนี้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ ก็จะเป็นชิล standard เลือกพวงมาลัยนะคะ
อันนี้นี่อันไหนปวดหัวน้อยสุดพี่จอย
อันนี้ปวดหัวน้อยสุดแล้วคลิปใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เขาค่อนข้างจะ
คลิปน้อยสุดแล้วนะ <laughs> โอเค
regen เยอะค่ะ
อืมเรียงกันขึ้นมาตามนี้
ใช่ค่ะ ตาม step เลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการชาร์จแบตเตอรี่
อ่าฮะ
ค่ะ
ซึ่งคันนี้สามารถชาร์จได้เกือบเกือบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
หรือจะชาร์จร้อยบ้างเลยก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นโมเดลใหม่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะแต่
อาร์ดับเบิลยูดีค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโหมด autopilot แต่ส่วนใหญ่หลักๆ เราใช้เราก็จะใช้เป็นเกียร์
อ่าเป็นนี้สองครั้งใช่ไหมคะโอเค
กดลงติดกันสองครั้งใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโหมดล็อกรถ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้พี่จอย add key fob ให้ไปแล้ว ก็จะมีกุญแจทั้งหมดสามอัน
การ์ดสอง key fob หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นโหมดไฟ ก็ตั้ง auto ไปเลย อันนี้ก็โหมดเล่นหน้าจอ ความสว่างความมืด เลือกภาษา
ไม่มีภาษาไทย
ทุกอย่างเลื่อน ใช่ เลื่อนอย่างนี้หมดเลย
<laughs> เผื่อใครดูไม่มีภาษาไทย
อันนี้ก็เป็นคลิปว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยของเขานะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็เป็น service
อือหือ
การเข้าศูนย์ ตัวนี้เอ่อลมยางเติม สี่สิบสอง
สี่สองเลยโอ
ใช่ค่ะทั้งสี่เส้นเลย
้ค่ะ แล้วอุ้มต้องพามาเข้าศูนย์บ่อยแค่ไหนคะพี่จอย
ปีละครั้งก็พอค่ะใช่ค่ะ
ปีละครั้ง ครั้งละประมาณเท่าไหร่พี่จอย
พันห้าร้อยบาทค่ะประหยัดมากค่ะถูกมาก
พันห้าร้อยบาท โอเค
<laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นอัปเดตซอฟต์แวร์
อ่าฮะก็เมื่อกี้ขึ้นมาอัปเดตจะไปกดแต่ควรต่อ
มีอะไรใหม่ๆ ใช่
Wi-Fi กดอัปเดตที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อัพที่นานไหมคะพี่จอย
ประมาณ ยี่สิบห้า นาที ก็คือไม่ต้องขับรถนะคะ
โอเคค่ะ อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็น wireless charge
อืม
นะคะ
วางมือถือได้เลย
อ่าฮะตัวนี้ glove box นะคะ ก็เปิดมุมนี้เลย นี่นะคะ
อืม ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟสูงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปัดน้ำฝนตรงนี้
ตึ๊ด โอเค
ตัวนี้ก็ใช้ปรับ autopilot เวลาเลื่อนความเร็วอะค่ะแล้วก็ปรับระดับความห่างของรถ
อืมอืมอืม
ส่วนตัวนี้ใช้ปรับพวงมาลัย ปรับกระจกมองข้าง
อ่าฮะ โอเคข้างนี้
นะคะ
กระจกมองข้าง
นี่ค่ะ
โอเค
อ่ะฝั่งซ้ายใช้ลูกกลิ้งเลย
อันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทางขวาปึ๊บพวงมาลัยก็ข้างซ้ายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ลูกกลิ้งเหมือนกัน
โอเค อันนี้ก็แล้วแต่เราถนัดเลย ให้มันออกมายังไงนะคะ
กดแช่ค่ะ
โอ้ ออกมาได้เยอะเนอะ โอเค แล้วนี่คืออะไรพี่จอย
ปรับได้ อันนี้เป็นการ record ค่ะ เวลาเหมือนรถเกิดอุบัติเหตุอะไรค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ ตอนนี้คือกำลัง record อยู่ และตัว Sentry Mode แตกต่างยังไงอะคะ
เอาไว้สำหรับเวลาเราไปจอดในมุมอับอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่าฮะ ก็ดูผ่านแอปได้
ใช่ใช่
ต้องเปิดไว้ตลอดไหมคะ
ต้องเปิดเราถึงมีซิมการ์ดนี่ค่ะ
และเวลาที่มันตั้งค่าว่าเหมือนให้เดินมาใกล้ๆรถแล้วมันเปิดเองมัน
ค่ะ
ก็คือทำในแอปเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมจะออกเดินทางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปรับตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็สามารถที่จะจิ้มเนี่ยจากหน้าจอเนี่ยแล้วก็ทำการปรับนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ทั้งตัวพวงมาลัยเองแล้วก็ตัวกระจกมองข้าง เช่นนี้เดี๋ยวอุ้มขยับขึ้นขยับลงแบบนี้นะ แล้วก็สามารถเอาออกนะ เอาเข้าแบบนี้ได้ในสุดยอดนะคะ แล้วเราก็จะกดเซฟไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณจะได้เห็นนะคะ Tesla Model Y ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ หรือว่าเมื่อก่อนมันชื่อ Standard นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเห็นสีดำเนี่ยวันเดียวเท่านั้น เพราะว่าคุณจะเห็นสีที่อุ้มอยากทำมากๆ เป็นสีอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันต่อ อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วล่ะ ไปแล้ว